เรียนอาจารย์ที่เคารพนะคะ ดิฉันนางสาวณัฐณิชา ทองจันทร์ B6210816 ค่ะ วันนี้จะมาอธิบายแปลนระบบท่อน้ำดีของห้องน้ำอาคารพักรวม3ชั้นค่ะ ซึ่งท่อน้ำดีนะคะก็จะต่อมาจากช่องชาร์จบริเวณนี้ค่ะ ผ่านทางท่อนะคะ ซึ่งก็จะต่อเชื่อมกับ ตัวเพดานนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2 นิ้วค่ะ ซึ่งก็จะต่อมาที่ข้อต่อ 3 ทางแล้วก็ผ่านมาที่ตัวลดระดับท่อนะคะ ก็จะต่อเข้ากับก๊อกน้ำ2อัน ซึ่งมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง1ส่วน2นิ้วค่ะ จากนั้นนะคะ ตัวลดระดับท่อเนี่ยก็ใช้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง1ส่วน2นิ้วเหมือนกันค่ะ เป็น to below ต่อมาเส้นท่อนี้นะคะ จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 2 นิ้ว ฝังอยู่กับผนังค่ะ แล้วก็จะมาเจอตัวลดระดับท่ออีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลาง1ส่วน2นิ้วเหมือนกัน แล้วก็ต่อเข้ากับตัว วาล์วน้ำสองฝั่งที่ใช้กับชักโครกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเจอตัว ลดระดับท่ออีก 1 ตัวนะคะ ซึ่งก็ใช้เส้นผ่าศูนย์กลาง1ส่วน2นิ้ว to below เหมือนกันค่ะ แล้วก็ต่อเข้ากับตัว ก๊อกน้ำนะคะ ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง1ส่วน2นิ้วค่ะ เป็นตัวก๊อกอ่างล้างมือทั้งสองฝั่งของห้องน้ำค่ะ ขอบคุณค่ะ